ชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของ Safety Index Future เองเนี่ย เมื่อวานที่กลับมา บวกเล็กน้อยนะคะ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ จุดสำหรับในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งสาม เนี่ยวันนี้ก็ มีโอกาสที่จะเห็นการ rebound กลับขึ้นไปได้ก่อนเหมือนกันในช่วงเช้านี้ โดยถ้าดูในส่วนของการเมืองเองเนี่ยที่ไม่เห็นความรุนแรงเมื่อวานก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของตัว เซ็ต ห้าสิบ น้อยลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยังคงไว้ใจไม่ได้นะคะ คงต้องติดตามในส่วนของ การพิจารณาพรบนิรโทษกรรมที่ในอยู่ในสภาแล้วก็การเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองต่างๆต่อไปนะคะ ในช่วงที่ยังคงมีผลบังคับใช้ในส่วนของพรบความมั่นคงไปจนถึงวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของปัจจัยภายนอกเองเนี่ยก็ยังดูมีความกังวลในเรื่องของ ประเด็นที่เฟดอาจจะมีการปรับลด คิว อี ลงในไม่ช้านี้ โดย ความเห็นที่มีออกมาจากเจ้าหน้าที่เฟดในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะออกไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือมองเห็นโอกาสที่เฟดอาจจะมีการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจลงอย่างเร็วในช่วงเดือนหน้า ก็มองว่ายังเป็นปัจจัยที่สร้างความผันผวนต่อทิศทางของ ตลาดหุ้นต่างประเทศ แล้วก็ในส่วนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ แล้วก็ส่งผลมายังดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ในบ้านเรา ก็ยังคงมองหาสัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐกันต่อสำหรับนักลงทุนในตลาด โดยเฉพาะในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์ในคืนนี้ ซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ราย ก็คงยังต้องตามดูว่าจะออกมาใน ทิศทางใด แล้วก็ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจจีนเองเนี่ยก็ยังเป็น ปัจจัยที่นักลงทุนยังเฝ้าติดตามอยู่เช่นเดียวกัน โดยวันนี้ก็จะมีการรายงานตัวเลขการค้า ส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นการรายงานตัวเลขในส่วนของดัชนีราคาผู้ผลิต แล้วก็ดัชนีราคาผู้บริโภค ก็ยังคงมองว่าในเรื่องของความกังวลต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนเองก็ยังเป็นอีกปัจจัยที่เป็นแรงกดดันต่อทิศทางการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นอยู่เหมือนกัน อีกทั้งถ้าดูในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติที่มีออกมาในฝั่งของหุ้นเมื่อวานนี้ สองพันสองร้อย กว่าล้านบาท แล้วก็ขายในส่วนของ Safety Index Future เก้าร้อยสามสิบสอง สัญญา ก็ทำให้ มองว่าภาพการฟื้นตัวของ เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ Index Future เองเนี่ยในช่วงนี้ถ้า เห็นการดีดตัวขึ้นก็ยังดูขาดปัจจัยหนุนในเรื่องของ แรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติที่ยังคงชะลอลงในช่วงนี้ ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งสาม เนี่ยถ้าผ่านระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง จุดขึ้นไปยังมองว่ายังน่าจะไปติดแถวระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด แล้วก็ยังมีความผันผวนระหว่างวัน แนะนำในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนถ้าถือสถานะ short อยู่อาจจะปิดสถานะออกไปก่อนในจังหวะที่ย่อตัวลงระหว่างวัน แล้วก็สถานะใหม่เน้นเป็นการเก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อ เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งสาม ในกรอบ เก้าห้าหก ถึง เก้าเจ็ดเจ็ด จุด ส่วน Gold Future วันนี้เนี่ยมองแนวโน้ม ยังมองภาพการดีดตัวได้ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด โดยถ้าดูในส่วนของความกังวลเกี่ยวกับเฟดว่าจะลด คิว อี ลงในไม่ช้านี้เนี่ยแม้ว่าตลาดจะตอบรับไปส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้เห็นราคาทองคำสปอตเนี่ยมีการดีดกลับขึ้นมาได้บ้างหลังจากลงไปทำโลที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อย เจ็ดสิบสอง เหรียญต่อออนซ์เมื่อคืนนี้ แต่ว่าถ้าดูในส่วนของแรงกดดันจากการขายออกมาของกองทุนทองคำก็ยังมีให้เห็นต่อเนื่องโดยล่าสุดในส่วนของ เอส พี อาร์ Gold Trust ยังมีการปรับลดสถานะการถือครองทองคำลงอีก สี่จุดห้าหนึ่ง ตันเมื่อวานนี้ มองในส่วนของสถานะ short จี เอฟ คิว สิบสาม ก็อาจจะหาจังหวะทำกำไรบางส่วนออกไปเมื่อ อมีการย่อตัวลงมาระหว่างวันหลังจากที่ยังไม่หลุดระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทลงไป แต่ให้ตัดขาดทุนทั้งหมดถ้าหากว่ายืนเหนือระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบ บาทได้ แล้วก็กลับมาเก็งกำไรในฝั่งรองอีกครั้งถ้าผ่านบริเวณดังกล่าวมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อทดสอบระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ส่วน Brent Crude Oil Future เองมองแนวโน้มยัง แกว่งตัวผันผวนสูงแม้ว่าตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐจะปรับตัวลดลง หนึ่งจุดหก ล้านบาร์เรลในเมื่อคืนนี้ที่มีการรายงานออกมาจาก อี ไอ เอ แต่ว่า ในส่วนของความกังวลต่ออุปทานน้ำมันที่คลายลงในช่วงนี้ โดยมีการคาดการณ์ว่าปริมาณการผลิตน้ำมันดิบในทะเลเหนืออาจจะเพิ่มขึ้นในเดือนหน้า ก็ยังคงเป็นแรงกระตุ้นต่อนักลงทุนให้ขายทำกำไรในส่วนของ น้ำมันดิบเบรนท์ออกมา นอกจากนี้ก็ยังดูมีความไม่แน่นอนในเรื่องของภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ของสหรัฐเอง หรือว่าในส่วนของการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน ซึ่งยังคงต้องติดตามในส่วนของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในระหว่างสัปดาห์กันต่อ ขณะที่ในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคก็เริ่มอ่อนแรงลงทำให้มองว่า ในส่วนของ บี อาร์ คิว สิบสาม ในวันนี้ก็มีโอกาสที่จะแกว่งตัวลงได้เหมือนกัน โดยถ้ามองว่ายังไม่สามารถยืนเหนือระดับ สามพันสี่ร้อย บาท ได้ก็คงจะเน้นในฝั่ง short ต่อ แล้วก็สถานะ short เดิมก็ยังถือต่อได้ สำหรับในส่วนของ ยู เอส ดี Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะร่วงลงในกรอบที่ จำกัดแม้ว่าในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะปรับตัวลดลงทำจุดต่ำสุดในรอบ เจ็ด สัปดาห์ก็ตาม ทั้งนี้เนี่ยมองในเรื่องของ Fund Flow เองก็ยังมีแนวโน้ม ที่ชะลอการไหลเข้ามาในตลาดหุ้นเองแล้วแล้วก็ในส่วนของตลาดตราสารหนี้เมื่อวานนี้ก็ยังเห็น แรงขายที่มีออกมาจากนักลงทุนต่างชาติ แปดร้อยสิบสาม ล้านบาท ในส่วนของ ยู เอส ดี คิว สิบสาม จึงมองว่า ผู้ที่เปิดสถานะลองเอาไว้น่าจะทยอยทำกำไรบางส่วนออกไปในจังหวะที่ดีดตัวขึ้น โดยทั้งนี้ให้ป้องกันความเสี่ยงโดยปิดสถานะทั้งหมดที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดสามหก บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้เนี่ยมองในส่วนของตัว Single Stock Future ก็มีกลยุทธ์ที่จะแนะนำในส่วนของ Pair Trade โดยมองในส่วนของตัว คิว เอช ยู สิบสาม แล้วก็ S Siri ยู สิบสาม ที่มองว่าส่วนต่างที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ของสองตัวนี้มาอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสี่สาม บาท ซึ่งขึ้นทะลุกรอบบนของ Bollinger Band หรือว่า ในส่วนของค่าเฉลี่ย บวกด้วย สอง เท่าของค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ก็มองว่าเป็นโอกาสในการจะเข้าไปทำกำไรจากการ pair trade โดยการ long ตัว Siri ยู สิบสาม แล้วก็ short ตัว Q House ยู สิบสาม โดยมองว่า ส่วนต่างที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปผิดปกติ มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงมาอีกครั้งเข้าหาค่าเฉลี่ยที่บริเวณ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บาท นักลงทุนก็สามารถเข้าไปทำกำไรได้ เมื่อในส่วนของส่วนต่างระหว่างฟิวเจอร์ทั้งสองตัวเนี่ยปรับตัวลดลงมาตามคาด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ปิดสถานะตัดขาดทุนป้องกันความเสี่ยงถ้าส่วนต่าง ของทั้งสองตัวเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อแล้วก็ทะลุระดับ ศูนย์จุดห้าห้า บาทขึ้นไป สำหรับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนก็ ยังได้รับประโยชน์จากในส่วนของ การวางเงินประกันที่มีส่วนลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้ก็ เพิ่มเติมในส่วนของ Pair Trade เข้ามาก็ นักลงทุนสามารถติดตามในส่วนของการเคลื่อนไหวของส่วนต่างดังกล่าวได้ต่อไปในระหว่างสัปดาห์ แล้วก็อาจจะมาอัปเดตต่อเนื่องถ้าหากว่า เห็นจุดที่สามารถทำกำไรได้ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ